ถ้าวันหนึ่ง คุณค้นพบว่าคนที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดมา กลับซ่อนความลับร้ายแรงไว้เบื้องหลังรอยยิ้ม คุณจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องจริงของกานดา นักธุรกิจหญิงผู้มั่งคั่ง ที่ชีวิตต้องพลิกผันเมื่อเธอจับได้ว่าสามีหักหลังในวันที่เธอไว้ใจที่สุด แต่แทนที่จะพังทลาย เธอกลับใช้สติและความเฉียบคมพลิกเกมชีวิต พร้อมเปิดโปงความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีหลังจากนี้ จะพาคุณไปรู้ว่าผู้หญิงที่ถูกทรยศ สามารถกลับมาแข็งแกร่งและทวงคืนศักดิ์ศรีของเธอได้อย่างไร กานดาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่ง เธอทำงานหนักมาตลอดหลายปีเพื่อสร้างบริษัทของตนเองให้เติบโต แต่ในชีวิตคู่เธอเริ่มสังเกตถึงความเย็นชาและระยะห่างจากสามีชื่อพงษ์ วันหนึ่งพงษ์อาสาขับรถไปส่งกานดาที่สนามบินเพื่อติดต่อธุรกิจสำคัญ ทันทีที่เธอเดินผ่านประตูผู้โดยสารออกพงษ์ก็หันรถกลับไปหาใครบางคนอย่างรีบร้อน กานดารู้สึกบางอย่างไม่ชอบมาพากล จึงสั่งให้คนขับรถลับๆติดตามพงษ์ ภาพที่ได้ทำให้เธอหัวใจสั่น พงษ์กำลังดูแลหญิงสาวที่เจ็บท้องใกล้คลอดในโรงพยาบาลเอกชน เธอไม่ได้ปล่อยให้ความโกรธครอบงำทันที แต่เลือกจะเก็บหลักฐานทุกอย่างอย่างรอบคอบ เธอใช้ทักษะการจัดการธุรกิจที่ช่ำชองมาวางแผนรับมือกับเรื่องนี้ในชีวิตส่วนตัว เมื่อกลับจากการเดินทางกานดาจัดการบัญชีทั้งหมดของครอบครัวอย่างเงียบๆ เธอแช่แข็งบัญชีร่วมเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลและสั่งให้เปลี่ยนกุญแจบ้านภายใน 48 ชั่วโมง ในค่ำวันถัดมาเธอเชิญพงษ์มานั่งคุยพร้อมเปิดภาพถ่ายหลักฐานการเงินและข้อความทั้งหมดที่รวบรวมไว้ พงษ์ตกใจและพยายามอ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินรวมทั้งเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรจากเธอ แต่กานดานำผลตรวจ DNA มาแสดงว่าเด็กที่ผู้หญิงคนนั้นคลอดไม่ใช่ลูกของพงษ์เลย ทุกแผนการที่เขาคิดไว้พังทลายลงต่อหน้า หลังจากการเผชิญหน้ากานดาไม่เสียเวลาเสียใจนาน เธอหันกลับมาทุ่มเทให้ธุรกิจพัฒนาตัวเองและใช้เวลาที่เหลือกับคนที่จริงใจ เธอเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพึ่งพาใคร แต่เกิดจากการเคารพและรักตัวเอง จากเรื่องราวแห่งการทรยศกานดาได้ค้นพบพลังภายในและเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสง่างาม หลังจากวันนั้นกานดารู้สึกเหมือนโลกใบเดิมที่เธอเคยรู้จักได้แตกสลาย เธอใช้เวลาคืนหนึ่งอยู่ตามลำพังในคอนโดหรูของตัวเองมองออกไปยังวิวเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ แต่ในใจกลับเริ่มก่อตัวเป็นความแน่วแน่ เธอสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้การทรยศครั้งนี้ทำลายคุณค่าของเธออีกต่อไป เช้าวันถัดมาเธอโทรหาทนายความส่วนตัวและที่ปรึกษาการเงินทันที แผนการปกป้องทรัพย์สินของเธอถูกจัดการเป็นลำดับขั้นตอน ปรับสัญญาหุ้นในบริษัทปิดบัญชีร่วมที่เหลือ และทำเอกสารการหย่าให้พร้อม กานดาไม่ได้เพียงแค่ต้องการตัดสัมพันธ์ แต่ต้องการยืนหยัดอย่างชัดเจนว่าเธอคือผู้ควบคุมชีวิตตัวเอง ในขณะที่พงษ์พยายามติดต่อเธออย่างต่อเนื่องส่งข้อความและอีเมลอ้อนวอน เธอเลือกเงียบรักษาความสงบในใจและปล่อยให้ทนายเป็นผู้สื่อสารแทน เธอเริ่มกลับเข้าสู่กิจวัตรการทำงานอย่างเข้มข้น ประชุมกับทีมผู้บริหารพัฒนาโครงการใหม่และมอบแรงบันดาลใจให้พนักงานที่เคารพในความเข้มแข็งของเธอ ในช่วงสัปดาห์เดียวกันกานดายังได้พบผู้หญิงที่เคยเป็นชู้กับพงษ์โดยบังเอิญที่โรงพยาบาล หญิงคนนั้นนั่งเงียบๆกอดทารกที่กำลังหลับอยู่ในอ้อมแขน กานดามองเธอด้วยสายตาที่ไม่ได้มีแต่ความโกรธแต่เต็มไปด้วยความสงสาร เธอรู้ดีว่าทุกคนล้วนมีทางเลือกและบางครั้งคนที่เราเชื่อถือก็อาจใช้ความอ่อนแอของผู้อื่นเป็นเครื่องมือ หลังจากเดินออกจากโรงพยาบาลเธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอปลดปล่อยบางสิ่งออกไป ไม่ใช่การให้อภัยเพราะเขาสมควรได้รับแต่เป็นการปล่อยวางเพื่อให้ตัวเองก้าวต่อไป หลายเดือนผ่านไปกานดาสร้างธุรกิจสาขาใหม่และเริ่มต้นโครงการด้านการกุศลที่ช่วยผู้หญิงที่เผชิญปัญหาครอบครัว เธอใช้ประสบการณ์ของตนเองเล่าให้ผู้หญิงเหล่านั้นฟังเพื่อให้พวกเขารู้ว่าความล้มเหลวในความสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงจุดจบของชีวิต ในงานเปิดตัวมูลนิธิเธอยืนอยู่บนเวทีสวมชุดสูทสีขาวที่สะท้อนถึงความมั่นใจ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีใครสักคนอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่มาจากการยอมรับคุณค่าของตัวเองและกล้าที่จะเดินต่อแม้โลกจะเคยพังทลายลงตรงหน้า คำพูดนั้นได้รับเสียงปรบมือกึกก้องและทำให้เธอรับรู้ว่าการเดินทางทั้งหมดพาเธอมาสู่จุดที่เธอแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น กานดายิ้มเบาๆขณะมองออกไปยังผู้คนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเธอ เธอรู้แล้วว่าความรักที่สำคัญที่สุดคือความรักที่เธอมอบให้ตัวเอง และนั่นคือเส้นทางที่พาเธอไปสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความสุขจากภายในอย่างแท้จริง หลังจากงานเปิดตัวมูลนิธิผ่านไปกานดารู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เธอใช้เวลาช่วงค่ำเดินเล่นคนเดียวในสวนของบ้านใหม่ที่เธอเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ เสียงน้ำพุเบาๆและกลิ่นหอมของดอกมะลิช่วยเยียวยาบาดแผลในใจที่เคยเจ็บลึก เธอมองดวงดาวบนฟ้าแล้วคิดถึงเส้นทางที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ ทุกการตัดสินใจทุกน้ำตาและทุกความพยายามได้หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าที่เคยเป็น ในคืนเดียวกันเธอเขียนบันทึกส่วนตัวเล่าเรื่องราวตั้งแต่วันที่ค้นพบการทรยศจนถึงวันที่เธอสามารถยืนหยัดด้วยตัวเอง เธอตั้งใจจะตีพิมพ์หนังสือเล่มเล็กๆเล่าเรื่องเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงที่กำลังเผชิญสถานการณ์คล้ายกัน ชื่อหนังสือในร่างแรกคือศักดิ์ศรีที่ฉันเลือก บันทึกเหล่านั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำจริงใจที่เธอไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟัง เช้าวันถัดมาเธอนัดทนายและนักวางแผนการเงิน เพื่อปิดขั้นตอนการหย่าอย่างเป็นทางการ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น เพราะเธอได้จัดเตรียมหลักฐานทั้งหมดไว้อย่างรอบคอบตั้งแต่แรก พงพยายามเจรจาขอร้องและเสนอข้อแลกเปลี่ยนหลายอย่าง แต่กานดาเพียงนั่งฟังอย่างนิ่งสงบ เธอไม่ได้มองเขาด้วยความแค้นอีกแล้ว สิ่งที่เธอเห็นคือชายคนหนึ่งที่หลงทางในความต้องการของตนเอง และต้องชดใช้ผลลัพธ์ของการเลือกที่ผิด หลังจากเอกสารถูกเซ็นเรียบร้อยกานดาเดินออกจากห้องประชุมด้วยความรู้สึกเบาสบายราวยกภูเขาออกจากอก เธอหยุดยืนหน้ากระจกบานใหญ่ที่ล็อบบี้ตึกกฎหมาย เธอมองเงาสะท้อนของผู้หญิงคนใหม่ที่สายตาเปล่งประกายมั่นใจ ไม่มีร่องรอยของหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยฝากความสุขไว้กับใครอีกคนเพียงอย่างเดียว กานดากลับไปทุ่มเทกับการสร้างมูลนิธิและธุรกิจสาขาใหม่ เธอเริ่มจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ผู้หญิงเรียนรู้เรื่องการเงินการเจรจาและการปกป้องสิทธิ์ของตนเอง ผู้เข้าร่วมหลายคนบอกว่าเธอเป็นเหมือนแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิต บางครั้งเมื่อเธอเดินผ่านกระจกหน้าต่างเธอจะยิ้มให้เงาสะท้อนของตัวเอง ยิ้มที่บอกว่าเธอภูมิใจในเส้นทางที่เลือกเดิน และแม้ความทรงจำเกี่ยวกับพงจะยังแวบเข้ามาบ้างในบางคืน เธอก็เรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนลมที่พัดเบาๆ โดยไม่ทำให้จิตใจสั่นคลอนอีก ค่ำวันหนึ่งเธอจัดงานเลี้ยงเล็กๆเชิญเพื่อนสนิทและครอบครัวมาฉลองความสำเร็จของโครงการใหม่ ในระหว่างกล่าวขอบคุณเธอพูดด้วยรอยยิ้มว่า ทุกความเจ็บปวดที่เคยเผชิญคือครูที่สอนให้ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นฉันคงไม่รู้ว่าฉันแข็งแกร่งได้ขนาดไหน เสียงปรบมือและแววตาที่ชื่นชมรอบห้องยืนยันให้เธอมั่นใจว่า การเลือกยืนหยัดเพื่อตัวเองคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เมื่อแขกทุกคนกลับไปเธอเดินออกไปที่ระเบียงมองไฟเมืองระยิบระยับ เธอรู้แล้วว่าไม่ว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคแบบใด หัวใจที่เป็นอิสระและเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีของเธอจะพาเธอก้าวต่อไปอย่างสง่างามเสมอ และในความเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงของความสุขที่มาจากข้างใน ความสุขที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้อีกแล้ว หลังจากคืนนั้นที่กานดายืนมองไฟเมืองเธอรู้สึกว่าประตูสู่บทใหม่ของชีวิตได้เปิดออกอย่างแท้จริง เธอตื่นขึ้นในเช้าวันถัดมาพร้อมความคิดที่แจ่มชัดกว่าที่เคย เธอตัดสินใจเดินทางออกนอกเมืองไปยังบ้านพักตากอากาศริมทะเลที่เธอไม่ได้ไปเยือนมานานหลายปี เสียงคลื่นและลมทะเลพัดผ่านผิวกายทำให้เธอหายใจได้ลึกและเต็มปอด กานดาใช้เวลาหลายวันอยู่ที่นั่นเพื่อจัดระบบความคิดและความรู้สึกของตนเอง เธอจดบันทึกทุกเช้าเขียนถึงความฝันความหวังและสิ่งที่เธออยากทำในอนาคต ในระหว่างที่พักผ่อนเธอยังได้พบเพื่อนเก่าในวงการธุรกิจที่บังเอิญมาเยือนชายหาดเดียวกัน บทสนทนากับเพื่อนคนนั้นเปิดมุมมองใหม่ให้เธอ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่แค่ผลกำไร แต่คือการใช้ศักยภาพของเราเพื่อสร้างสิ่งดีให้กับสังคม แรงบันดาลใจใหม่นี้ทำให้เธอตัดสินใจขยายมูลนิธิของตนเองให้กว้างขึ้น เธอเริ่มวางแผนโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงและความรุนแรง เธอใช้ทักษะการบริหารจัดการแบบเดียวกับที่สร้างธุรกิจให้เติบโตมาประยุกต์ในงานสังคมสงเคราะห์ เมื่อกลับมาที่กรุงเทพเธอเรียกประชุมทีมงานทันที น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจจนทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังเริ่มภารกิจที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน ในเวลาเดียวกันกานดาก็เริ่มปล่อยวางอดีตอย่างแท้จริง เธอจัดเก็บรูปถ่ายเก่าๆและของที่เคยเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์กับพงลงในกล่อง เธอไม่ทำลายมันแต่เลือกจะเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ คืนหนึ่งในบ้านหลังใหม่กานดานั่งจิบชาในสวนหลังบ้าน เธอมองพระจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือยอดไม้และยิ้มให้กับภาพสะท้อนของตัวเองบนแก้วน้ำชา เธอรู้แล้วว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหาจากใคร แต่คือการยอมรับตัวเองในทุกด้าน แม้ในช่วงเวลาที่เธอเคยรู้สึกสูญเสียเธอก็ยังค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใน กานดาเริ่มได้รับเชิญไปพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองและการสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ เธอเล่าเรื่องราวชีวิตของตนเองด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ทรงพลัง หลายคนในห้องประชุมถึงกับน้ำตาคลอเมื่อได้ฟังเส้นทางที่เธอเดินผ่านมา เธอสรุปทุกการบรรยายด้วยประโยคที่เธอใช้ย้ำเตือนตัวเองเสมอว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มจากการรักและเคารพตัวเองก่อนเสมอ กาลเวลาผ่านไปโครงการของมูลนิธิโตอย่างต่อเนื่อง กานดาได้รับการยกย่องทั้งในฐานะนักธุรกิจและผู้นำทางสังคมที่ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวแปรเปลี่ยนเป็นพลังบวก ในเย็นวันหนึ่งขณะเธอเดินออกจากอาคารสำนักงานหลังประชุมเสร็จ สายลมอ่อนๆพัดกลิ่นดอกแก้วเข้ามา เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากส้มเป็นม่วง หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบและความภาคภูมิใจ จากผู้หญิงที่เคยถูกทำร้ายด้วยการทรยศเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและศักดิ์ศรีที่แท้จริง และในขณะนั้นเธอรู้แน่แก่ใจว่าไม่ว่าอนาคตจะพาเธอไปทางใด เธอจะเดินไปด้วยหัวใจที่เป็นอิสระเต็มไปด้วยความรักที่มาจากภายใน ไม่มีสิ่งใดจะพรากความสุขที่เธอสร้างขึ้นเองได้อีกต่อไป หลายเดือนหลังจากที่กานดาเริ่มขยายมูลนิธิชื่อเสียงของเธอ ก็เริ่มแพร่กระจายไปไกลกว่าที่เธอคาดคิด สื่อมวลชนหลายสำนักมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตที่พลิกจากความเจ็บปวดเป็นพลังบวก เธอเลือกที่จะตอบรับเฉพาะงานที่สอดคล้องกับคุณค่าที่เธอเชื่อ ทุกคำพูดของเธอสะท้อนถึงความเข้มแข็งและความเมตตาที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ในงานสัมมนาระดับนานาชาติครั้งหนึ่งกานดาถูกเชิญให้ขึ้นเวทีเล่าเรื่องราวชีวิตต่อหน้าผู้ฟังนับพัน เธอสวมชุดเดรสเรียบหรูสีฟ้าที่สะท้อนความสงบภายใน เมื่อไฟส่องมาที่เธอเธอยืนอย่างมั่นคงและเริ่มเล่าถึงวันที่เธอค้นพบการทรยศ เธอเล่าถึงความสับสนความโกรธและความเศร้าที่แทบทำให้เธอหมดแรง แต่เธอยังเล่าถึงจุดเปลี่ยน วันที่เธอตัดสินใจจะไม่ปล่อยให้ใครทำลายคุณค่าของตัวเองอีกต่อไป ผู้ฟังหลายคนถึงกับยืนขึ้นปรบมือให้กำลังใจเมื่อเธอกล่าวว่า เราไม่สามารถควบคุมการกระทำของคนอื่นได้แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร หลังเวทีมีหญิงสาววัย20 ปลายๆเดินเข้ามาหาเธอน้ำตาคลอเต็มดวงตา เธอบอกว่ากำลังเผชิญสถานการณ์คล้ายกับที่กานดาเคยเจอและรู้สึกหมดหวัง กานดาจับมือเธอและพูดเบาๆว่า อย่าลืมว่าคุณมีคุณค่าเสมออย่าให้ใครมาทำให้คุณสงสัยในสิ่งนั้น คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลังนั้นทำให้หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา หลังจากกลับจากงานสัมมนาการดารู้สึกได้ว่าชีวิตเธอกำลังเดินสู่ภารกิจที่ใหญ่กว่าความสำเร็จส่วนตัว เธอเริ่มสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิของผู้หญิง เธอยังวางแผนจัดตั้งกองทุนสนับสนุนสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งโดยผู้หญิงเพื่อสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ยืนหยัดด้วยตัวเอง ในเวลาว่างเธอกลับมาใส่ใจเรื่องเล็กๆที่เคยละเลย เธอปลูกสวนดอกไม้หลังบ้านและเริ่มฝึกสมาธิทุกเช้า ช่วงเวลาสั้นๆที่เธอได้นั่งเงียบๆฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ช่วยเติมเต็มหัวใจให้แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม วันหนึ่งกานดาได้รับจดหมายจากพงษ์ในจดหมายเขาแสดงความเสียใจและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเพิ่งเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครองใคร แต่คือการเรียนรู้ที่จะเคารพกันและกัน กานดาอ่านจดหมายนั้นอย่างสงบเธอไม่ได้ตอบกลับแต่เลือกจะอวยพรให้เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวต่อไป เธอรู้ดีว่าการให้อภัยไม่ได้หมายถึงการกลับไปที่เดิม แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีต เย็นวันนั้นเธอเดินเล่นที่สวนหลังบ้านอีกครั้ง แสงอาทิตย์ตกกระทบผิวน้ำในสระเล็กๆทำให้เกิดประกายระยิบระยับเหมือนอัญมณี เธอสูดลมหายใจลึกและยิ้มให้กับความเงียบที่โอบล้อมอยู่รอบตัว ทุกสิ่งที่เธอผ่านมาสอนให้เธอเห็นว่าความสุขแท้จริงไม่เคยอยู่ในมือของใคร มันอยู่ในหัวใจที่เรียนรู้จะยืนหยัดอย่างสง่างามแม้จะเคยล้มเหลวหรือเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม และในขณะที่ดวงดาวเริ่มปรากฏบนท้องฟ้า กานดารู้สึกมั่นคงในทุกย่างก้าวของชีวิตที่ยังรออยู่ข้างหน้า ชีวิตที่เธอเป็นผู้เลือกอย่างแท้จริง ค่ำคืนหนึ่งกานดาเดินออกมาที่ระเบียงบ้านหลังเล็ก ซึ่งเธอสร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ลมเย็นพัดพาเสียงคลื่นจากทะเลที่อยู่ไม่ไกลเข้ามาในความเงียบสงบ เธอมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและหวนคิดถึงเส้นทางที่พาตัวเองมาถึงตรงนี้ จากวันที่หัวใจแตกสลายเพราะการทรยศ จากวันที่เธอต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและอิสรภาพของตนเอง จนถึงวันที่เธอค้นพบว่าพลังที่แท้จริงอยู่ภายในหัวใจเสมอ กานดาหยิบถ้วยชาอุ่นขึ้นจิบเบาๆแล้ววางลงบนราวไม้ เธอยิ้มให้กับเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่บนกระจกหน้าต่าง ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความสงบความภาคภูมิใจและประกายแห่งความหวัง เธอรู้แล้วว่าเธอไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผ่านใครอีกต่อไป ทุกความรักและความมั่นคงที่เธอเฝ้าหามาตลอดแท้จริงอยู่ในใจเธอเอง ดวงดาวบนท้องฟ้าดูเหมือนจะส่องแสงชัดขึ้นในขณะที่เธอหันหลังกลับเข้าบ้าน ประตูไม้บานเล็กปิดลงอย่างแผ่วเบาทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นในบรรยากาศค่ำคืน และในความเงียบนั้นเธอรับรู้ได้ชัดเจนว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่จุดจบแต่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่หล่อหลอมให้เธอแข็งแรงและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน กานดาเดินขึ้นบันไดไปยังห้องนอนยกม่านให้ลมทะเลพัดเข้ามา ก่อนจะเอนกายลงบนเตียงเธอหลับตาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบ ชีวิตใหม่ที่เธอเลือกด้วยมือของตัวเองเพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆ และเธอพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างงดงามอิสระและมั่นคงในศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง